ซองครับ ถูกมาพร้อมครับ มาออกแล้ว มณีมณฑลเป็นตัวนำมุตฟาเป็นขณะนี้มุตฟาเป็นตัวนำแล้ว มณีมณฑลเป็นตัวที่สอง มังกรกังวานที่สามโชคปีชาที่สี่ ถัดไปเป็นเพชรสีทอง ที่โค้งไป เก้ามุตฟาเป็นตัวนำโชคปีชาเป็นตัวที่สอง มังกรกังวานที่สาม ถัดไปเป็นมณีมณฑล ที่ป้ายแปดมุตฟาเป็นตัวนำโชคปีชาที่สอง มังกรกังวานที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดมุตฟาเป็นตัวนำโชคปีชาที่สอง มังกรกังวานที่สาม ถัดไปเป็นเอกพล และมณีมณฑล ที่ป้ายหกจะออกทางตรง โชคปีชาเริ่มในทางนอกเป็นตัวนำแล้ว มุตฟาที่สองมังกรกังวานเริ่มในขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขณะนี้ โชคปีชาเป็นตัวนำติดตามด้วยมังกรกังวานถัดไปเป็นมุตฟาขณะนี้มังกรกังวานเป็นตัวนำโชคปีชาที่สองมุตฟาที่สาม มณีมณฑลที่สี่